ระบบถ่ายภาพแบบ M หรือ Manual เป็นระบบควบคุมความสว่างของภาพที่เราต้องปรับค่าความเร็วชัตเตอร์และก็ช่องรับแสงด้วยตัวเอง มีให้ใช้ทั้งในการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ภาพยนตร์ วิธีการใช้งานสำหรับกล้องที่มี Mode Dial ก็คือปรับไปที่ M ปรับช่องรับแสงที่เลนส์หรือ Dial ด้านหน้า ปรับความเร็วชัตเตอร์ที่ Dial ด้านหลัง ซึ่งการทำงานของ Dial เนี่ยจะสามารถปรับตั้งได้ว่าจะให้ปรับค่าอะไร โดยการกด Dial ลงไป ก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาว่า Dial หน้าจะให้ทำอะไร Dial หลังจะให้ทำอะไรนะครับ ส่วนกล้องที่ไม่มี Mode Dial นะครับ ให้ใช้วงแหวนปรับความเร็วชัตเตอร์ด้านบนในการปรับค่าความเร็วชัตเตอร์ เราใช้วงแหวนช่องรับแสงที่ตัวเลนส์ในการปรับค่าช่องรับแสง การตั้งความสว่างของภาพนะครับทำได้หลายวิธี แบบแรกนะครับ ให้ปรับความเร็วชัตเตอร์ไปยังความเร็วชัตเตอร์ที่ต้องการก่อน จากนั้นปรับช่องรับแสงโดยดูจากความสว่างของภาพแล้วก็สเกลวัดแสง หรือแบบที่2นะครับ ปรับช่องรับแสงที่ต้องการก่อน จากนั้นปรับความเร็วชัตเตอร์เพื่อดูความสว่างของภาพกับสเกลวัดแสงเพื่อให้ได้ภาพที่เหมาะสม หรือแบบที่3นะครับ หากต้องการใช้ความเร็วชัตเตอร์และก็ช่องรับแสงแบบเฉพาะเจาะจง เพื่อคุมทั้งการเคลื่อนไหวและก็ความชัดลึก เราสามารถปรับความสว่างของภาพที่ ISO โดยดูความสว่างของภาพจากจอภาพแล้วก็สเกลวัดแสง หากแสงมากหรือน้อยเกินกว่าที่ ISO จะปรับได้เนี่ย เราอาจจะต้องเปลี่ยนความเร็วชัตเตอร์หรือช่องรับแสงใหม่ ในโหมดถ่ายภาพแบบ M เราสามารถตั้งการทำงานอื่นของกล้องได้ตามปกติที่ปุ่ม Q กับเมนู